Ho ho ho.

ดูเห็นว่าเอียงแบบเนื้อวยังเมถึง่ารวจน้ไม่ช้ไม่หเบรวจนี่ยานี่ตรวจทหารเห็นแล้วเห็นแล้วเ่อีคตชงเจรือจอดเรือจอด เขดพระราชฐานติดไหมไม่ติดเลยเขดพระราชฐานโดยนเต่อเืยได้ไหมไปแลยไปเลอ่าห้แต่วหมดแลยหมดไม่บเหมือนมันเอียง โตสูเกินน้ำหนักเกินใช <c oughs> <c oughs> ่เมื่อกี้เราอยากไบบนะ่ายนี่คนแกให้าลที่เรล